สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะออกเดินทางไป Wat Bang Thong ที่จังหวัดกระบี่นะคะ ทุกคนเดี๋ยวตามไปชมกันได้เลยค่ะ ระหว่างเดินทางไปเราก็ชมบรรยากาศทะเลกันไปนะคะทุกคนค่ะ ทะเลที่นี่สวยมากๆเลย เราก็ถึงแล้วนะคะ Wat Bang Thong เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะคะ ทุกคนค่ะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศรอบนอกวัดนะร่มรื่นด้วยต้นไม้เลยค่ะ ทุกคนค่ะ เราเข้ามาในวัดก็ชมบรรยากาศภายในวัดก่อนนะคะ พระสวยมากเลยค่ะทุกคนค่ะ และนี่เราเตรียมผ้านะคะ ที่เราจะ ห่มพระบรมสารีริกธาตุกันนะคะ ตอนนี้เราก็ไหว้พระขอพรกันค่ะ แล้วก็น้องอิงฟ้ากับน้องอลิก็เอาดอกไม้ไปบูชานะคะ ไปถวายนะคะทุกคน นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็รอเตรียมที่จะถวายผ้าห่มพระธาตุกันค่ะทุกคน นี่นะคะ เป็นผ้าด้านข้างนะคะ ทุกคนผ้าหยกสวยมากเลยค่ะ เป็นหยกขาวนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในวัดค่ะ เป็นงานศิลปะที่สวยมากประณีตมากเลยนะคะ ทุกคน
พระมหาธาตุผืนนี้
ผ้าห่มพระมหาธาตุผืนนี้
พร้อมกับของบริวาร
พร้อมกับของบริวาร
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ขอการบูชา
ขอการบูชา
พระมหาธาตุเจดี
พระมหาธาตุเจดีย์
ย์ ด้วยผ้าห่มพระมหาธาตุผืนนี
ด้วยผ้าห่มพระมหาธาตุผืนนี้
้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
โตตินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเว นาสทา
เมื่อเรากรวดน้ำนะคะ รับพรเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องอลิสก็เอาน้ำมาใส่โอ่งแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนค่ะ เขาจะมีโอ่งวางไว้ให้นะคะ แล้วก็พี่อิงฟ้าก็กรอกน้ำใส่ขวดไว้เหมือนเดิมค่ะนะคะ วางไว้ให้คนต่อไปเขาจะได้กรวดน้ำนะคะ และเดี๋ยวเราก็จะ ไปถวายผ้าห่มพระบรมสารีริกธาตุกันแล้วนะคะ ทุกคน
เมตตากายภาพเวียนรอบหลวงพ่อพุทธเมตตาสวดอิติปิโสรอบหนึ่งแล้วขึ้นลง อ่าโอเคอ่ะพี่เรียกทำอะไรไม่อยู่
โต อาลาลิโก เอ อิปัสสิโกโอ ปะนะอิภะคะวะโต จังจัตตาริปุสะ
อนุโมทนาบุญด้วยครับเกศครับปลอดใจครับสาธุ
หลังจากห่มพระธาตุเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนค่ะเราก็มาชมบรรยากาศในวัดกันอีกครั้งนะคะ ทุกคนนี่นะคะ แม้แต่เพดานยังสวยเลยค่ะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ นี่ค่ะทุกคน
นี่นะคะ บนยอดนี้มีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ลงมานะคะ เป็นพระพุทธเมตตากายสิทธิ์นะคะ ที่แบบทำเลียนแบบมาจากประเทศเอ่ออินเดียเลยนะคะ ทุกคนค่ะที่พุทธคยานนะคะ อันนี้เป็นแบบ ทำมาจากหยกขาวนะคะทั้งองค์ ตอนนี้ ตอนนี้น้องอาลิกับน้องอิงฟ้ากำลังเสี่ยงซีมซีค่ะ อาลิได้เลขอะไรคะลูก อิงฟ้าได้เลขอะไร อันนี้เป็นบรรยากาศนอกวัดนะคะ ทุกคนค่ะ เป็นแบบสวยงามมากเลยนะคะ ทุกคน
ก่อนกลับนะคะ เราก็ได้ผ่านนะคะ พระปางเปิดโลกนะคะ ทุกคนองค์ใหญ่มากๆเลยนะคะ เราสักการะก่อนกลับค่ะ